แน่หรอกย่า,ปานปลาแต่ดิจะหาปลาประตัวใหญ่พดใหญ่กว่าเจ้าเลยบ่ากูซีฟัวนี่แค่ปอดเนี่ยนี่นี่ไปโอเคโอ,ออโอเคโอเคโอเค,อเ,คเอา,เอา,เอา,เอาชอบกินปลาไม่ใช่เหรอคะก็ที่มากินปลามันหมาลูกกินมันเข้าไปอ๋อ โอเคโอเคซลีลีโอเคโอ้โอลีโอลีโอเคโอเคกูดเด็กไ่คอยได้นนีทุกโมานมันตายอย่างควบความันนี้นีุ่น่า่ากงาฮ่าฮ่าฮ่าาฮ่า่าฮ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 ่าา่าาาา่่่่าฮะมันมาโทษม่ Hmm. y o like to eat h i n g f o t you k n o r ฮะตอนนี้พ่อยากอยากทำมันมสุกแล้วมันไม่แะแล้วอยาสีสีลูกสีสีอ okay, ้จบบจบจบยูย่านเป็นดีกว่าโอเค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 ให้โอเคโอเคเบเฟนดี้โอเคโอเคมมี่อยากสือจริงจริงกูดหน่อยโอเค

มีใครหมอมีมักใครซิซิซิเออตุยเฮลิอด์ตลาูเดย์้านหัดไหมหัดมาตายแล้วตันนั้นเดื่องเรื่องเมเว้าดิม 八七九。Oh.